สวัสดีครับนักเรียน ครูนนท์ นายนนท์นาชิน โรงเรียนวัดหนองใหญ่ สำนักงานเขตสายไหม กรุงเทพมหานคร วันนี้เราจะมาเรียนวิชาสังคมศึกษา เรื่องความสำคัญของพระพุทธศาสนา หนึ่ง ความหมายของศาสนา ศาสนา หมายถึง คำสั่งสอนของพระศาสดาที่มุ่งให้มนุษย์ละเว้นความชั่ว กระทำความดี และรู้จักควบคุมดูแลตนเอง ให้ตั้งมั่นอยู่ในความดี โดยไม่ต้องให้ผู้อื่นคอยว่ากล่าวตักเตือน สอง ความสำคัญของศาสนา หนึ่ง ช่วยให้มนุษย์อยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข สอง ช่วยให้บุคคลมีหลักในการดำเนินชีวิตที่ดี สาม ช่วยให้บุคคลรู้จักเหตุผลผิดชอบชั่วดีด้วยตนเอง สี่ ช่วยให้บุคคลมีชีวิตที่ราบรื่นและสงบสุข และ ห้า ช่วยให้มนุษย์มีอิสระสามารถควบคุมตนเองได้ สาม องค์ประกอบของศาสนา หนึ่ง ศาสดา คือผู้สั่งสอนศาสนา ดั้งเดิมหรือผู้ก่อตั้งศาสนา สอง หลักธรรม คือ ตัวคำสั่งสอน สาม นักบวช คือ ผู้สืบต่อศาสนา หรือผู้แทนเป็นทางการของศาสนา สี่ พิธีกรรม คือการประกอบพิธีต่างๆ ตามแนวปฏิบัติของศาสนา ห้า ศาสนสถานหรือวัด คือที่ตั้งศาสนา หรือปูชนียสถาน คือสถานที่เคารพทางศาสนา หรือปูชนียวัตถุ คือสิ่งที่ควรบูชาทางศาสนา และ หก ศาสนิกชน คือคนที่นับถือศาสนานั่นเอง สี่ องค์ประกอบของพระพุทธศาสนา หนึ่ง พระศาสดา คือพระพุทธเจ้า สอง หลักธรรมคำสอน หรือพระธรรม แบ่งออกเป็นสามขั้นตอนคือ สองจุดหนึ่ง ปริยธรรม คือการเล่าเรียนศึกษาพระธรรม ได้แก่ พระไตรปิฎก สองจุดสอง ปฏิบัติธรรม คือการลงมือกระทำตาม ได้แก่การปฏิบัติสามขั้น คือ ศีล สมาธิ และปัญญา สองจุดสาม ปฏิเวธรรม คือผลแห่งการปฏิบัติ ได้แก่ มรรค ผล นิพพาน สาม นักบวช ได้แก่ พระสงฆ์ สี่ ปูชนียวัตถุ สิ่งที่ควรเคารพ ได้แก่ พระพุทธรูป พระปรางค์ พระเจดีย์ คำจารึก พระธรรม ห้า ปูชนียสถาน สถานที่ควรบูชา ได้แก่ วัด โบสถ์ หก พิธีกรรม การประกอบพิธีทางพระพุทธศาสนา เช่น การอุปสมบท การรับศีล การร่วมกันบูชาพระรัตนตรัย เจ็ด ศาสนิกชน ได้แก่ คนที่นับถือพระพุทธศาสนานั่นเอง สวัสดีครับ